รี่ชีสเค้กทีนะครับผม
เดี๋ยวลองให้น้องพีพีชิมสักนิดหนึ่ง
อืม
ใช่ เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยครับผมแต่เดี๋ยวขอคนก่อน
ได้ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้พี่อยากชิมตัวแบบตัวครีมใช่
ข้างล่างด้วย
อ่ะ
เพราะเขาแบบมีหลาย layer มากเลยนะ
อืม
นี่มีคนบอกว่าลองแล้วอร่อยมาก มากแบบกอไก่ล้านตัว น่ากินมาก
อืม
นี่ไงพีพีก็คือลองชิมให้ดูเลยตรงนี้
พี่หิวพอดีเลยนะ
ตอนนี้ผู้ชมทางบ้านก็คือแบบอยากกินแล้วนะ หนุบหนับหนุบหนับเลยนะคะ
อืม มันแบบละมุนละมุนนะครับผมแบบใครที่ชอบแบบ ความสดชื่นแบบอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบความแบบใสๆอะไรเงี้ยได้แบบดูดเร็วๆแบบแก้ร้อนอะไรเงี้ยพี่ว่าอันเนี้ยมันแบบ มันละมุนละมุนด้วยอะมันมีความนมอะครับผมมันก็เลยมีความแบบนัวๆนิดนึงก็สดชื่นคนละแบบครับ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็อันเนี้ยอยู่ท้องด้วยเนาะ
อืมเอา
มีนม crumble อะไรข้างล่างด้วยนะคะ
ใช่ครับผมก็อยู่ท้องด้วยครับจริงๆตัวครีมชีสข้างบนเนี้ยอร่อยมากเลย
ใช่
ครับ
โอเคค่ะ ใครที่อยากจะลองชิมนะคะ ไปสั่งกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกหนึ่งเมนูเลยนะคะ นั่นก็คือเมนูเฮยถัง brown sugar ค่ะ
อ่านี่
เมนูยอดฮิตเลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราให้น้องพีพีนะคะลองทำ
อันนี้ใช่ไหมครับ ต้องวนรอบแก้วก่อนครับเขามีเทคนิค
นี่โปร เป็นไง
ได้ครับ
ใช่
อืม
เชื่อแล้วว่าเก่งศิลปะ <laughs> นี่ไง เป็นไง มีการวนให้รอบ
ตืบ อ่ะสมมุติแอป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 
โอเคสมมุติว่ารอบสมมุติว่ารอบ
สมมุติว่าแอปแอปอ่ะรอบแล้วครับผม แล้วก็ไข่มุกใช่ไหมกี่ช้อนครับ หนึ่งช้อน
นี่
ดึ๊บ
ตัวของเฮยถัง brown sugar นะคะ เขาบอกว่ามีรสชาติที่กลมกล่อมลงตัวนะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่าใครที่ได้ลองเนี่ย ติดใจกับความหนึบหนับฉ่ำวาวแน่นอน
หนึบหนับฉ่ำมา
หนึบหนับฉ่ำวาว หนึบหนับฉ่ำวาว
ใส่น้ำแข็ง
หนึบจริงๆนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว
นี่ก็ไปใส่น้ำแข็งมานะครับผม แล้วก็เทชานมลงไปเลย ซึ่งชานมตัวนี้เป็นตัว brown sugar ใช่ไหมครับ ดึบ เรียบร้อยแล้วครับผมเติม
เรียบร้อยแล้ว
น้ำแข็งเติมน้ำแข็งก่อน ตึบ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 ครับ
พ่อค้าหล่อมาก น่ารักมากครับ มีคอมเมนต์นะคะ
ได้ครับ
มีแต่คนบอกว่าพ่อค้าน่าร
อย่างเงี้ยหรัอ
ก ใช่ พ่อค้าหล่อมากนะคะ ก็คือคอมเมนต์มีแต่อย่างนี้จริงๆนะ
ดึบ
ไม่หลอก มีแต่อย่างนี้จริงๆ สดใสสดๆนะคะ นี่เก่งที่สุดในโลกนะคะ
แหมได้แล้วครับนี
เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเฮยถัง
่
brown sugar นะคะ เดี๋ยวเราลองให้พีพีลองชิมเอาชิมได้ไหมเจาะ
ได้ครับ ได้ขอนะ shake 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 ไม่เป็นไรก็ได้ครับพี่ อันนี้ก็ได้
เมนูนี้นะคะก็คือเป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าน่าทานทุกเมนูเลยนะ ใครที่อยากจะลองชิมนะคะ ก็สามารถสั่งกันได้ทั้งหน้าร้านแล้วก็ Delivery เลยนะคะ
ครับผมเจาะเลย
โห
อืมติดคอ
หนึบหนับ
ได้แล้ว อืมอร่อยครับผมมันแบบ
เป็นไงบ้างคะ
หนึบหนับมันมีความแบบคือตัวไข่มุกเขาครับมันจะมีความ เด้งๆข้างนอกข้างในมันจะมีความแบบว่า มันแบบมันมี texture ให้เคี้ยวอ่ะเออมันอร่อยครับผม
หนึบหนึบอยู่
หนึบๆอยู่แล้วก็จริงๆก็ตามชื่อเลยครับ brown sugar เนี่ยหอม brown sugar เน้นๆแน่นอนครับผมเป็นตัวเฮยถัง brown sugar milk tea ครับ
นี่ไปลองกันได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ทำกันไปครบแล้วนะ ทั้ง 3 เมนูนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พีพีไปเตรียมตัวดีกว่า
ไปอีกแล้วเหรอ
ไป เพราะว่า
ไปบ่อยมากเลยไลฟ์เนี้ย
ดื่มน้ำเพิ่มพลังแล้วไง เดี๋ยวเราจะให้พีพีไปเตรียมตัวเพื่อที่จะมาร้องเพลงเพราะๆนะ
ได้ครับผม
มาโชว์
มาเจอกันครับ
โอเคนะคะ โอเค เสร็จสิ้นไปแล้วทั้ง 3 เมนูนะคะ จากดาคาซี่นะคะ ก็อย่าลืมนะ สามารถไปสั่งกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาคาซี่ Tropical Fizzy Tea นะคะ หรือว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ ชีสเค้ก tea นะคะ แล้วก็ชาสตรอเบอรี่เลมอนสดนะคะ ต้องบอกเลยว่าเปรี้ยวหวานลงตัวค่ะ คั้นสดทุกแก้ว อร่อยสดชื่นแน่นอนนะคะ ใครที่อยากจะลองชิมนะคะ เหมือนที่เพยบอกไปเลยว่าตอนนี้เนี่ยดาคาซี่มีหลายสาขามากๆ มากกว่า100 สาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือว่าในต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่นะคะในทุกช่องทางเลยค่ะ ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากไม่ว่าจะเป็น Grab Food นะคะ Shopee Line Man แล้วก็ Robinhood Food Panda ไปจัดกันได้เลยนะจ๊ะ จริงๆเนี่ยดาคาซี่เขามีอีกหลากหลายเมนูเลยนะคุณขาก็สามารถไปลองสั่งมาชิมกันได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าสั่งกันได้แล้ว มีมากกว่า100 สาขา Delivery ก็ได้ด้วย หรือว่าตามหัวเมืองใหญ่ ๆ นะคะ ของต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภูเก็ต เชียงใหม่ ขอนแก่น ทุ่งศรีเมือง อุบล เชียงราย จันทบุรี ชลบุรี แล้วก็อยุธยานั่นเองค่ะ ก็มีแล้วนะคะ สามารถไปลองชิมกันได้เลย ใครที่อยากจะลองชิมเมนู Tropical Fizzy Tea นะคะ เป็นเมนูที่ PP แนะนำก็สามารถไปสั่งกันได้แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ PP พร้อมอยู่แล้ว พร้อมอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งต่อเวทีนี้ให้กับ PP เลยค่ะ
เย้ โอเคครับ ไกลได้แค่ไหนที่ดูยังไม่น่าเกลียด อยู่ไกลแค่ไหนที่ฉันจะไม่ต้องเสี่ยงต้องเก็บอาการแค่ไหนให้ดูเป็นแค่เพียง คนเพิ่งรู้จักกัน ต้องห่างกันอีกนิดเดี๋ยวมันจะดูใกล้ไป แต่หากว่าฉันหายก็กลัวว่าเราต้องห่าง จะต้องเข้าไปชิดหรือต้องมีช่องว่าง ที่เว้นไว้ระหว่างเราคิดเก็บไปคิดและบางทีเก็บไปฝันเรื่องเธอกับฉันอีกแล้วไงคิดได้แต่คิดแต่ไม่เคยตอบคำถามค้างคาในใจไม่ใช่ไม่รู้สึกแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะรู้สึกได้เท่าไรคิดวนไปอย่างนี้ อยากหลบตา แต่ก็กลัวจะเสียเวลาได้มองเธออยากเก็บความลับเอาไว้ก็กลัวจะเจ็บแล้ว จะช้าเกินไปกว่านี้ไม่อยากให้เธอรู้ แต่ถ้าเธอไม่รู้ก็คงจะไม่ดีต้องบอกกับเธอตอนไหนหรือว่าเป็นตอนนี้ เธอทำให้คนหนึ่งเขาต้องลังเล ก็ใจฉันกำลังแสเพราะเธอ ชานมรอ คิดเก็บไปคิดและบางทีเก็บไปฝันเรื่องเธอกับฉันอีกแล้วไงคิดได้แต่คิดแต่ไม่เคยตอบคำถามที่ค้างคาในใจไม่ใช่ไม่รู้สึกแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะรู้สึกได้เท่าไรคิดวนไปอย่างนี้ อยากหลบตา แต่ก็กลัวจะเสียเวลาได้มองเธออยากเก็บความลับเอาไว้ก็กลัวจะเจ็บแผล จะช้าเกินไปกว่านี้ไม่อยากให้เธอรู้ แต่ถ้าเธอไม่รู้ก็คงจะไม่ดีต้องบอกกับเธอตอนไหนหรือว่าเป็น ตอนนี้ จะทำให้คนหนึ่งเขาต้องลังเล ก็ใจฉันกำลังเซเพราะเธอ เธอทำให้คนหนึ่งเขาต้องลังเล ก็ใจฉันกำลังเซเพราะเธอ Fire boy, fire boy, fire boy, fire boy, Fire boy, fire boy อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah. หน้าตาอาจจะดูแบบน่ารัก แต่หัวใจฉันบางทีก็ใจร้าย ชอบหลอกเธอชอบทำให้รักใช่ไหม ได้สิ I show it to you tonight, breaking and breaking like a fire. ชอบเข้ามาล้อมาเล่นมาทำให้ใจฉัน หยุดเอาไว้เก็บเอาไว้ มันจะดูไม่ดีเก็บไปการเก็บเอาไว้ โอเค อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah. เราเซอร์ทำหน้าอย่างนี้เลยเหรอ อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah. Fire boy, Fire boy Fire boy Fire boy yeah yeah เย้
เพราะมาก
จบไปแล้ว
สองเพลงสดใสสุดๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าเพราะมากๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ยิ่งได้กิน Tropical Fizzy Tea เอาจริงๆ ยิ่งเพิ่มความฟินในการร้องไปอีกนะคะ
ครับผม
แล้วก็ต้องบอกเลยว่ามี Tropical Fizzy Tea นะคะ อยากให้พีพีฝากหน่อย
ได้ครับผม
สดชื่นแค่ไหน
ก็จริงๆ Tropical Fizzy Tea นะครับสดชื่นจริงๆอยากให้ทุกคนไปลองนะครับ แป๊บนึงนะครับ
ได้ค่ะก็คือมันจะมีผลไม้นะคะถึง
กระสำลัก
5 ชนิด
5ชนิดครับผมแล้วก็จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่พีชเลมอนนะครับมะม่วงส้มผลไม้เน้นๆแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ ใครที่อยากลองก็ไปลองได้นะคะ แล้วก็ยังมีอีก
ครับ
2 เมนูใหม่นะคะ นั่นก็คือสตรอเบอรี่และลิ้นจี่โซดาค่ะ พร้อมท็อปปิ้งคอนยากุนะคะ เรียกได้ว่าหอมกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็ลิ้นจี่นะคะ แล้วก็หนึบหนับจัดเต็มนะคะ ครบจบในแก้วเดียวเลยค่ะ แล้วก็ยังมีชาสตรอเบอรี่นะคะ เลมอนสดเปรี้ยวหวานลงตัว คั้นสดทุกแก้วอร่อยสดชื่นแน่นอนค่ะ
ครับ
ก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางหน้าร้านนะคะ ที่ทางกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเลยก็คือมีมากกว่า100
ครับ
สาขานะคะ หรือว่าในต่างจังหวัดเนี่ยอย่างหัวเมืองใหญ่ๆนะคะ ก็ภูเก็ตเชียงใหม่ขอนแก่น ทุ่งศรีเมือง อุบลเชียงราย จันทบุรีชลบุรีอยุธยาค่ะ ก็มีให้ไปลอง
ระนองระยองยะลา
อย่าอาจจะในอนาคต
อ่า
ในอนาคตนะคะ ใครที่อยากทานเมนู Tropical Fizzy Tea ค่ะ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็สำหรับช่องทางนะคะ Delivery นะคะ ก็จะเป็นในช่องทางของ Grab นะคะ Line Man ค่ะ Shopee นะคะ Robinhood แล้วก็ Food Panda นั่นเองค่ะ แล้วก็หน้าร้านทุกสาขาไปจัดกันได้นะคะ
ครับ
เอาล่ะ ตอนนี้นะคะก่อนจะจบไลฟ์นะคะ อยากจะถาม PP ดีกว่าว่า PP เนี่ยชอบตัวไหนมากที่สุดตั้งแต่ร่วมงานกับดาคาซี่มาทั้ง 3 เฟสเลย
ครับผมก็อันแรกนะครับผมเราก็เปิดตัวกับตัวนี้เลยนะครับเป็นเฮยถัง brown sugar นะครับก็อันเนี้ยสำหรับสายชานมเนี่ยห้ามพลาดแน่นอนพี่ว่าจริงๆอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งใน favorite ของพี่เลยตัวนี้ครับผมแล้วก็
ค่ะ
phase ที่2นะครับก็จะเป็นตัวสตรอเบอรี่ใช่ไหมครับผมสตรอเบอรี่ชีสเค้ก tea นะครับอันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยก็คืออร่อยนัวกันแน่นอนครับแล้วก็ phase สุดท้ายนะครับผมของซัมเมอร์นี้นะครับก็จะเป็นตัว Tropical Fizzy Tea นะครับผมยังไงก็ฝาก Tropical Fizzy แบบลิ้นพันหมดแล้ว Tropical Fizzy Tea กันด้วยนะครับผม
คือจริงๆอ่ะเลือกยากมากเลยนะคะ ทุกเมนูคือน่าทานหมดเลยใช
อร่อยหมดอร่อยจริงๆจริงๆพี่ว่า
่
ก็วันหนึ่งมี3มื้อกิน3มื้อไปเลย
ได้ใช่ไหม
ได้
ได้อยู่เนาะ โอเคแล้วก็ฝากติดตามนะคะ
ได้
อัปเดตข่าวสารค่ะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ สามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Instagram นะคะ Twitter YouTube พิมพ์คำว่า DakasiThailand ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ จะเขียนเป็นภาษาไทย หรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้ส่วนใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็เข้าไปกดกันด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
เอาล่ะ เดี๋ยวเราให้น้องพีพีค่ะ ฝากผลงานดีกว่า แล้วก็ช่องทางการติดตามนะคะ ว่าสามารถติดตามพีพีได้ช่องทางไหนบ้างค่ะ
ได้ครับผมยังไงก็ตารางงานทั้งหมดนะครับจะอัปเดตผ่านทางโซเชียลมีเดียของทาง PP Krit Entertainment ด้วยนะครับผมวันนี้ก็สุดท้ายนะครับขอฝากนี้ละกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเฮยถัง Brown Sugar นะครับผม Tropical Fizzy Tea ครับผมแล้วก็ Strawberry Cheesecake Tea ด้วยนะครับฝากติดตามดาคาซี่ด้วยครับ
เย้ อ๋อฝากได้เลยค่ะ
Color Culture ด้วยเหรอ ยิงอย่างนี้เลยเหรอ
ได้เลย
ก็จริงๆแบบเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยคอลเลคชันใหม่ของพี่อะไรเงี้ยก็ยังแบบเหลืออยู่บ้างครับผมยังไงก็ฝากColor Culture ด้วยครับ
ได้ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามพีพีด้วยนะคะ แล้วก็ผลงานอีกมากมายเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพีพีมากๆเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณครับพี่เพื่อนสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุ้ณครับบ๊ายบาย
เย บ๊ายบาย ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนยังอยู่นะคะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เพื่อนยังอยู่
พี่พีไปก่อนพี่พีไปก่อนบ๊ายบาย
เพื่อนมาแล้วไปทางไหน
บ๊ายบาย
บายบายค่ะ แล้วก็พีพีไปแล้วแต่ว่าอยู่กับเพื่อนๆต่อนะคะ เดี๋ยวเราย้ำโปรโมชั่นนะกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เพียงแค่แคปหน้าจอไลฟ์นี้นะคะที่คุณดูอยู่นะ ก็คือสามารถแคปได้แล้วตั้งแต่ต้นไลฟ์จนตอนนี้ใกล้จะจบไลฟ์แล้วนะคะ สามารถแคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลย แล้วก็พรุ่งนี้วันเดียวเท่านั้น คุณสามารถเอาหน้าจอที่คุณแคปนะคะ ไปโชว์ที่ด้านหน้าร้านสาขาได้เลย เพื่อที่จะรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ชานมไข่มุกค่ะไซส์ M จากราคาปกติ 65 บาท ลดเหลือเพียง 50 บาทเท่านั้น